ดูจากสภาพรอบๆตรงนี้ก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นนะฮะโอเคครับเราก็มันจะให้เราไปข้างเฮ้ย โอเคถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดีดีนะเอายังไงคือพอกระโดดปุ๊บพื้นหายนะโอเคครับเราก็กระโดดมาตรงนี้ก็ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น map กระโดดสุดเกรียนกันนะฮะซึ่ง map นี้เนี่ยฮะมันจะหลอกให้เรากระโดดไปผิดทางเข้าใจไหมฮะแล้วพอเรากระโดดผิดทางเราก็จะตายดังนั้นห้ามโดนหลอกเด็ดขาดนะฮะ map นี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อว่าไฮพูซักนะฮะ user ID ตามนี้ได้เลยฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยซึ่งไอ้เจ้า map กระโดดสุดเกรียนอันนี้เนี่ยฮะคือบอกเลยฮะมันจะทำให้เราหัวร้อนนิดนึงนะฮะทำยังไงก็ได้ห้ามโดนหลอกคือใช่มันเป็น map ของประเทศเวียดนามเราอ่านไม่ออกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะเพราะว่าถึงเราอ่านออกเราก็โดนหลอกอยู่ดีดังนั้นไม่ต้องอ่านซะนะฮะให้มันจบๆไปนะฮะโอเค เบื้องต้นฮะเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมเรา save ก่อนเลยฮะดูจากสภาพรอบๆตรงนี้ก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นนะฮะโอเคครับเราก็มันจะให้เราไปข้างเฮ้ย โอเคถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดีดีนะเอายังไงคือพอกระโดดปุ๊บพื้นหายนะโอเคครับเราก็กระโดดมาตรงนี้ก็ ว่าผมโดนเล่นตั้งแต่ตอนแรก <laughs> โอเคมีพื้นตรงนี้โผล่มานะฮะเราก็แบบ อะไรครับเนี่ยโอ้ โดนเล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเอายังไงเนี่ยคือเหมือนแบบเนี้ยมันจะไม่มีอะไรนะแต่ผมว่านะมันจะทำให้เราหัวร้อนได้ที่เลยแหละนะฮะโอเคครับเราก็ save นะฮะป้ายอ่านไม่ออกไม่เป็นไรครับเราสามารถใช้ Google Translate ได้นะฮะก็คือมันจะเป็นแอปของ Google ลักษณะคล้ายแบบนี้เอ๊ะสวัสดีฮะใครก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละฮะเราเอา2ข้อความแล้วมันก็จะแปลให้เราแบบสดๆได้เลย
A few moments later.
คือป้ายเนี่ยฮะมันเขียนอะไรในเชิงว่าแบบข้างหลังข้างหลังอะไรสักอย่างนะฮะข้างหลังมีอะไรเหรอโอ้ขอโทษไม่ใช่คือเขาจะให้เราย้อน โอ้มีพื้นมาเพิ่มโอ้ยโอเคฮะผมจะโดนเล่นอีกแน่ๆเลยผมโดนเล่นอีกแน่ๆผมโดนเล่นอีกแล้ว โอเคเราไม่ต้องกระโดดเหยียบทุกอันก็ได้ฮะคือมันอาจจะเป็นบล็อกหลอกก็ได้ดังนั้นฮะเราก็จะมาตรงนี้แล้วเราก็จะเฟืบกลับมาที่เดิมนะโอเคเขาบอกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังงั้นเหรอ ไหนดูสินี่ไงโอเคฮะมีข้างหลังตรงนี้ฮะเราก็ เพื่อแล้วยังไงอะตอนเนี้ยฮะพื้นข้างหลังตัวนี้มันหายไปแล้วแล้วเราจะไปยังไงกันต่อได้อ๋อโอเคฮะมีบล็อกตรงนี้ผมว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นอีกแน่เลยถ้าเกิดสมมติเรานั่นไงผมว่าแล้วมีอะไรสนุกสนานโอเคฮะมีบล็อกใหม่อีกนะฮะเป็นบล็อกฟักทองแบบนี้อุ้ยอ๋อนี่ไงโอเคเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้แล้วโอเคถือว่ามีความก้าวหน้าที่ดีนะฮะเราก็จะขึ้นมาอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเราก็จะขึ้นมาข้างบน เอ๊ะไหนนี่เราก็จะขึ้นมาข้างบนลักษณะ what the mail เฮ้ย นายทำอะไรของนายเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะแบบนี้ไป แล้วผมมาเริ่มใหม่โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจริงๆฮะเราต้องขึ้นบันไดไป มันไม่ได้อะมันดึงเราลงดูนะดูนะดูนะ โอเค โอเคนี่ข้างหลังตัวนี้ฮะมีบันไดไหมเอ๊ะไม่มีมัน โอเคฮะเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ไอ้ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเขาไอ้ไปไหนต่อเนี่ยอ๋อนี่ไงโอเคฮะอ่ะผ่านโอเคไปด่านต่อไปอะไรเนี่ยคือเขาอยากจะให้เราตายใช่ไหมสงสัยเราจะต้องตายนะฮะคือถ้าเกิดเราไม่ตายเนี่ยฮะเราก็ ไปต่อไม่ได้อะไรเนี่ยทำไมพื้นมันลงอย่างเงี้ยเนี่ยฮัลโหล เอ๊ะด่านนี้เป็นอะไร โอ้โหคนทำแบบนี่เกรียนสุดยอดเลยเนี่ยฮะคือเขาวางอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดอ่ะพอเราเหยียบตรงนี้พื้นมันลงเหยียบปุ๊บใช่ไหมเหยียบปุ๊บอันแน่พื้นเด้งลงอันแน่นี่เราตัวหนักอะไรขนาดนี้เลยเหรอไงเนี่ยฮะเราเป็นแมวแมวมันจะต้องแบบตัวเบาๆดิใช่ไหมเออเราเป็นแมวเราเป็นแมวเราเป็นแมวเป็นแมวโอเคฮะไปกันต่อเราเป็นแมวแมวตกตายแมวตกตายได้แล้วเอ๊ นี่เขาวางกับดักไว้กี่จุดเนี่ยในแมปแห่งนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจเขาเลยเนี่ยฮะลองมาเล่นกันดูนะฮะถ้าเกิดสมมติแบบอยากหัว โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละฮะมาดูกันนะฮะว่าเขาจะวางกับดักไว้ทั้งหมดกี่จุดนะ เอ๊ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอ๊ะตรงนี้ผมว่าเราไม่ควรเหยียบตรงนี้นะเราไม่ควรเหยียบตรงนี้ด้วย ก็เหยียบได้เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะฮะเราไปกันเอ๊ะ ผมเริ่มไม่ไว้ใจคนทำแมปแล้วมาช่วยด้วยนะกลัว ช่วยด้วยมันเป็นแมปอะไรเนี่ยโอ้ยตายตายมันทำให้เราแบบไม่ไว้ใจอะไรใครเลยนะเนี่ยโอเคฮะเราก็จะกระโดดข้ามตรงนี้ไปยึบยึบแบบนี้ เอาไงต่ออ่ะผมไม่กล้าเดินต่อแล้วว่าช่วยด้วยยึบโอเคครับ save นะฮะข้างล่างตรงนี้ดาวนะอาจจะห้ามลงก็ได้นะถ้าเราลงเนี่ยเราอาจจะตายแมวก็ได้ดังนั้นฮะเราก็จะโอเคฮะยึบยึบยึบโอเครอดรอดโอเคฮะ save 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 ด่วนๆเลย save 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 เออไม่ไว้ใจไง เฮ้ย เขาไม่ให้เรากลับด้วยพระเจ้า น่ากลัวทำไมมันมีความโหดร้ายแบบนี้เนี่ยโอเคไปนี้เขียนว่าอะไรฮะน้ำดองร้อยไม่อ่านต่อแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะอ่านแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคำอื่นนะฮะขอให้โชคดีโอเคขอให้โชคดีตรงนี้มันคือบล็อกอะไรผมเหยียบได้ไหมเอ้ย อ๋อ ให้ทำยังไงอะโอเคฮะเราก็มาตรงนี้แล้วก็กลับมาที่เดิมเพื่อเขาให้เรากลับมาที่เดิมเพื่ออะไรอ๋อมีทางไปต่อโอเคได้มีทางไปต่อตรงนี้อันนั้นเออ เราเหยียบได้ไหม เหยียบได้โอเคจิ๊บโอเคฮะแล้ว อ่านไม่ออกเขาบอกว่าให้มองย้อนกลับไปไม่ใช่ทางนี้เหรอว้ายเป็นทางที่ผิดใช่ไหมแล้วให้กลับอ๋อมีทางข้างล่างโอเค ได้ คำถามคือเราจะลงไปยังไงแล้วผมจะลงไปข้างล่างยังไงอ่ะเขาบอกให้เรา โอ้มีทางไปต่อโอเคโอเคโอเคมันคือแมปอะไรเนี่ยช่วยผมด้วยโอ้ยโอเคฮะมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ ยึบ โอเคครับ save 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 โดยด่วนเลยฮะ map แมวอะไรก็ไม่รู้มันเป็น map หลอกลวงไงเราไว้ใจคนทำ map ไม่ได้ฮะเราควรจะกระโดดไปตู้ โอ้ไม่ได้กินเราหรอกโอเค เขากินเราแล้วนะฮะขอโทษโอเคตรงนี้มีบล็อกล่องหนโอเคฮะมาด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็เหยียบตรงนี้ โอเคครับรอดแล้วหลังจากนั้นเราก็มาตรงนี้แล้วเราก็มาตรงนี้เอ้ามีทางไปต่อด้วยเอ้ามีทางไปต่อเอ้า โอ้ โอเคผมนี่ก็โม้ซั่วเก่งจริงๆเลยนั่นแหละฮะอย่าโดนหลอกเข้าใจไหมฮะงั้นเราจะตายแมวตรงนี้เราไม่ควรขึ้นไปข้างบนใช่ไหมฮะโอเคฮะงั้นเราก็จะไม่ขึ้นไปข้างบนนะฮะเรามาตรงนี้ เอ๊ะอุ้ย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 ตูดหมึกตูดหมึกตูดหมึกเฮ้ยช่วยด้วย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยโอเคเรารีบ save ก่อนเลยแล้วกันฮะแบบนี้มันช่างแบบน่ากลัวน่ากลัว เอาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนผ่านด่านแล้วยังผ่านด่านยังจบยังอ่ะยังไม่จบเหรอจบ แวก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 ใส่ sound effect เองเลยแล้วกันกระโดดไปด้านซ้ายฮะ ขอกินอาหารแป๊บหนึ่งทำไม map มันเกรียนได้ขนาดนี้ก็ทำแบบเกรียน ช่วยผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาแมวกินปลาหมากระป๋องแมวยาดมก็ไม่หายแมวยาดม <laughs> ยาดมแมวทำไงอะ ลงไปข้างล่างอย่างงี้ป่ะโอ้ลองดูฮะลงมาข้างล่างตรงนี้เจ็บเจ็บเอ้ยโอ้ไปต่อ โอ้ถือว่าเป็นแบบที่แบบแหลมเลิศมากคือมันเป็นแบบที่ไม่ได้สวยงามนะฮะแต่ผมบอกเลยครับว่ากับดักเขาทำเอาไว้เยอะมากก็ลองเล่นดูนะทำยังไงก็ได้ให้ไม่ตายแล้วถ้าผมไปผมจะตายไหมผมว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆเจ็บ อ๋อเราเข้ามาข้างในโอเคอะไรเนี่ยฝนที่ตก คนที่ตดอยู่ทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวโอ้โหประตูเยอะมาก โอ้โหประตูเยอะมากโอ้ประตูเยอะจัง ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ อะไรที่นี่เอ้ยช่วยด้วยโอเคฮะเราลงไปข้างล่าง แล้วไงมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในห้องนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะหาทางขึ้นไปข้างบนแบบนี้จิ๊บจิ๊บมัน ต้องมีอะไรซ่อนสิช่วยด้วยช่วยด้วยดูกินกล้วยอยู่บนหลังคาแมวยาดมหมากระป๋อง20กล่องก็ไม่หาย โอเคครับเจอของในกล่องโอเคเราเจอคันโยกแล้วโอเค น่าจะมีแค่กล่องเดียวแหละมั้งเราลงไปข้างล่างกันเลยฮะลงไปไอโอเคฮะลงมาข้างล่างเปิดประตูมันมีกี่ประตูเนี่ยโอ้แม่เจ้าอ่ะนี่ประตูแรกนะฮะจึ๊บจึ๊บโอเค แม่เจ้ามีอีกหลายประตูเลย <laughs> ไปตามหาคันโยกกันต่อ
5 minutes later.
มองไม่อ้าวโอเคครับเจอเพิ่มเติมแล้ว ไหนมีตรงไหนอีกเราล็อกกำแพงหาไปเรื่อยๆเลยฮะมันต้องมีสักที่ต้องมีสักทางต้องมีสักทางที่เธอกับฉันมันต้องมีอีกสินะด้วยแล้วประตูใน Mini World มันก็แบบ what the แมวมากอะฮะคือเนี่ยเราเปิดประตูแต่มันเดินไม่ได้คือ อ่ะคันโยกอีกหนึ่งอันฮะปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วคันโยกอีกอันนึงมันหายไปไหนอะโอ้ เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่อยู่ข้างบนอันน่ะโอเคโอ้ยคนทำแบบนี้มันก็เกรียนใช้ได้เลย ไปด่านต่อไปกันได้เลยนะฮะ map อะไรก็ไม่รู้นะครับปึ๊บไปกันเลยโอเคเราเป็นอิสระแล้วทำไมมันมืดอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยไอ้ยา น่ากลัว มันจะมีอะไรน่ากลัวอีกไหมอ่ะ ใจคอไม่ดี โอเคครับ save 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 ผมไม่รู้นะว่าทำไมฝนมันตกแต่ผมก็จะเบิกพุฝนมาแบบนี้ปิ้ว ฝนจงหยุดตกขอร้องฝนยังตกอยู่เลยอ่ะแสดงว่าเขาตั้งใจจะให้มันฝนตกละมั้งเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเขาต้องทำให้มันเป็นแบบกลางคืนด้วยผมพยายามเปลี่ยนเป็นกลางวันแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้แง่เงืองืองืบ ยาย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคฮะที่นี่คืออะไร เอ๊ะอู้ อู้แบบอะไรครับเนี่ย <laughs> นานี่เฮ้ เฮ้ เฮ้เขาวงกตดีๆนั่นเองเฮ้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  วัดดาดาดาเอะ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 เฮ้ กลับมาที่เดิมเฮ้เฮ้เฮ้กลับมาที่เดิมเพื่อโอ้ ทางออกไปข้างนอกอ่ะโอเค แต่ทำไมมันต้องทำให้มันมืดแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจเลยโอเคฮะด่านต่อไปเย้เฮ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 ้เอ้โอเคครับตอนนี้ฮะฟ้าสว่างเรียบร้อยครับขอบคุณคนทำแมปนะฮะคือเขาตั้งใจให้มันมืดแหละฮะโอเคไปกันต่อ <laughs> ตูดเลยอ้าวเราก็กระโดดมาตรงนี้จึ๊บโอเคเราจะโดนหลอกอะไรไหมเราจะโดนหลอกนั่นไงผมว่าแล้วตูดมือ เอาจริงๆเลยนะฮะเราไม่ต้องกระโดดทุกบล็อกก็ได้ฮะคือบางครั้งเราก็แบบ โอ้แล้วกันแวบโอเค หวังว่าเราจะไม่โดนหลอกมั้งชึบ แปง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 ลองมาโหลดเล่นกันดูนะฮะเกม Mini World เป็นเกมที่โหลดฟรีฮะถ้าเกิดสมมติใครยังไม่มีเกม Mini World สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือที่หน้าจอ QR code สแกนปืดได้เลยนะฮะแล้วก็ map ก็ตามต้นคลิปได้เลยฮะ warp ครับจึ๊บไม่ warp นะฮะไปกันต่อ หรือจะ search ที่ Play Store เลยก็ได้นะฮะ search ไปว่า Mini World นะฮะลักษณะคล้ายๆแบบนี้ไอ้ ถามว่า map นี้โอเคไหมมันก็เป็น map เล็กๆนะฮะที่เกรียนเยอะมากนะฮะคือคนทำ map นี้คือเขาวางกับดักอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยฮะเราจะไปตรงนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะข้ามมาตรงนี้ฮะมีบล็อกล่องหนอะไรใดๆไหมแป๊บหนึ่งนะขอดูกันฮะเพื่อความปลอดภัยตรงนี้เราไปได้นะฮะไปได้ไปเลย แล้วยังไงเราควรจะกระโดดมาตรงนี้ไหมจึ๊บเอ้า save เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ what the mail what the mail แล้วทำไงอ่ะคือเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว เฮ้แต่นี้โยนได้ไงอ่ะเราต้องโยน item อะไรไปอย่างงี้ป่ะอาจจะดูนะ เอ๊คนฉลาดนะไปกัน save ช่วยด้วยหล่อทำไมมันเป็น map อะไรก็ไม่รู้อ่ะช่วยด้วย map แม่ เอาแมวไว้บนหัวละกันฮะเผื่อมันจะเป็นตัวนำโชคอะไรให้เราสักนิดนึงนะฮะแมวก็เหมือนแบบเป็นแมวกวักอะไรอย่างนี้อ่ะกวักความโชคดีมานิดนึงนะครับหลอดจะขอขึ้นไปนิดนึงโอเคฮะหวังว่าเราจะไม่ตายนะฮะถ้าเราตายปุ๊บเราก็จะเคลี้ยงหลอดทิ้งนะฮะโอเค เมื่อกี้เราโดนหลอกตรงนี้ใช่ไหมฮะเราผมข้ามบล็อกตรงนี้ไปเลยแล้วกันครับผมไม่ไว้ save ครับ <laughs> ป้ายเขียนว่าอะไรฮะลองอ่านดูแป๊บหนึ่งนะหลอดช่วยอ่านหน่อยดีภาษาเวียดนามอ่ะหลอดวัดเวียดนามเป็นบ้านลูกเขาบอกว่าไปด้านหลังอ๋อข้างหลังมีทางอ้าวโอเคได้ไปข้างหลังไปข้างหลังอ่ะได้ เฮ้ยขอบคุณหลอดนายเป็นตัวนำโยกที่เรามากเลยนำโยกนำโชคทีฮะหลอดนำโยกจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมว่าเลย
ไม่เห็นเป็นตัวนำโชคเลย
โกรธแค้นแบบนี้ก็ไปลงกับแมวนะฮะแหมเป็นคนดีซะเหลือเกินอ๋อเรามาที่ใหม่แล้วอ๋อโอเค ช่วยด้วยเอ๊ะงงเอ๊ะอ๋อโอเคครับให้อ๋อย้อนกลับขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ให้ลงไปข้างล่างและอย่าขยับเอ๊ะเขาให้เราลงไปข้างล่างและอย่าขยับเขาให้เราลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมลงไปข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมและอย่าขยับ อย่าขยับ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  ก็ตายดิครับ ฮัลโหลเขาให้เราลงไปตรงไหนลงไป ลงไปตรงนี้เหรอ คุณหลอกดาว อ๋อไม่โอ้ โอเคโอเคเหมือนจะมีความคืบหน้านิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะเราอาจจะต้องลงมาตรงนี้ โอเคโอเคโอเค
1 hour later.
ผมว่านะฮะแมปเราน่าจะสิ้นสุดที่บริเวณตรงนี้เอ้า โอเค เย่เย่มาได้ไงโอเคครับด้วยสาเหตุบางประการผมขอ save ก่อนเลยแล้วกันฮะ save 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 ฉันมาทำอะไรที่นี่นะฮะ ข้างล่างตรงนี้มีทางไปต่อ อะไรเอ่ยไดเถดงเจอครับว่าดงดงแล้วก็แบบแหมหิวเหลือเกินฮะนึกว่าโอด้งไปตามทางโอเคครับไปตามทางไปตามทางที่ฉันรอเธอที่สุดก็จบตรงนี้ไปดีเธอหน้าคนดีไม่ได้คิดอะไรเข้าใจ เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหสีเขียวเต็มตัวเลยฮัลโหลโอเคครับหวังว่าเราคงจะไม่ตายใช่ไหมฮะป้ายเขียนว่าอะไรอะฮะ ไม่ต้องไปอ่านมันทุกอันก็ได้นะฮะไปกันต่อเย่ ไปตามทางจำได้ฮะ ไปตามทางไปตามทางไปตามทางตัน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  save ตันตันตัน ว้าวโอเคกินยาดมกินยาดมกินแล้วตดใส่แมวเฮ้ แล้วเราจะผ่านได้ยังไง ดูดิเนี่ยตรงนี้มันไม่มีพื้นนะฮัลโหล world หรือมันอาจจะมีพื้นล่องหนอะไรที่เรามองไม่เห็นใช่ฮะเรามองไม่เห็นแล้วเราก็ตกตายแมวอ๋อคนฉลาดจุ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 ดโอเคครับไม่ฉลาดแล้วไม่ฉลาด ได้ยังไงก็ไม่รู้เขาพูดว่าให้คลิกอ่ะคลิกจิ แป๊บหนึ่งนะให้คลิกคลิกคลิกอะไรอ่ะคลิกคลิกคลิกคุกคลิกคลิกกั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 กคลิกคลิกกักกุกแล้วก็ปะโอ้ กุกกุกกิ๊กกิ๊กกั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 กกิ๊กกิ๊กกักกุกแล้วก็ปาบปาบปาบแล้วก็ปาบปาบปาบไอ้ยายยายยะไอ้ยายทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ มันน่ากลัว อ๋อคำถามก็คือแบบนี้มันต้องน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอฮะ แล้วผมก็อ่านไม่ออกด้วยสิ ช่วยด้วยน่ากลัวขอถอดหูฟังก่อนแล้วกันนะ ขอโทษละกันผมเป็นคนขี้กลัวให้เปิดห้องใต้ดินอ่าฮะห้องใต้ดินใช่ไหมโอเคห้องใต้ดินเอากุญแจ อู้อันแน่ <laughs> คนทำแบบเกรียน คนทำแบบเกรียนอีกแล้วโธ่นึกว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นโอ้เขาก็เกรียนยันวันยันค่ำแหละนะฮะแล้วผมรำคาญไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ผึ้งมากเลยฮะตัวนี้ไปได้ใช่ไหมโอเค เอ๊ะ อันนี้คือโถสุขภัณฑ์มันคือห้องน้ำ แขกตี้ห้องน้ำเอ้านี่ไงอ๋อโถโอให้ฉี่ด้วยใช่ไหมฮะ เราต้องลงไปไหมเราคงไม่ต้องลงไปหรอกใช่ไหมอ๋อเอากุญแจในโถสุขภัณฑ์ลงไป ยี่ เออ อ้าวอะไร โอเคแป๊บนึงนะฮะ <laughs> นี่มันห้องน้ำหรือมันคืออะไรเนี่ย มันช่างเป็น map ที่งงๆกับชีวิตดีฮะเป็น map ที่แบบชอบแกล้งคนอ่ะสงสารแมวบ้างเหอะขอร้องโอเคประตูตรงนี้เปิดเรียบร้อย แล้ว ว้าว what the fuck ว้าว โอ้แม่เจ้าเอามองอูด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 ออดออดช่วยด้วย เอาผมมาแล้วมันจะต้องมีอะไรอย่างนี้โอ้แม่เจ้าผมเกลียดแบบนี้จริงๆเลยเอามองโจมตีไม่ได้ด้วยให้ตายเถอะจะให้ฉันทำอะไรเนี่ยให้ฉันมาทำอะไรที่นี่ไอ้เจ้าเอามองอูด อูดอูดอูดออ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 ด เราจะต้องลงท่อใช่ไหมไปลงท่อลงท่อผมลงส้วมแล้วบ๊ายบาย ว้ารอดแล้ว เกี่ยวไหมเนี่ย เอายังไงอ่ะอ๋อปัญหาระดับชาติเลยนะคือเราโจมตีไอ้เจ้าตัวอมองอุดนันนี้ไม่ได้นะฮะเอ๊ะเอาประตูเปิดแล้ว เอ๊ะไปด้วยนะเอ๊ะ มองอะไรไม่เห็นเลยผมขอโทษน่ากลัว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  โอ้ผ่านด่านแล้ว แมปอะไรครับเนี่ยช่วยผมด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย แมปแมวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเรากดออกก่อนละกันนะฮะไปที่วิจารณ์กดเล่นอีกครั้งก็ได้แล้วก็ ถามว่าแมปนี้โอเคไหมโอ้เป็นแบบที่เกรียนสุดซึ้งเลยฮะเป็นแบบที่แบบ ผมน่ะ เป็นแมป สุด เกรียน และกวนดีครับ เล่นขำๆดีโอเคฮะก็ถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะฮะสุดแบบสุดเกรียนกวนดีครับเราผมเขียนว่ากวนดีนะฮะเราไม่มีคำว่าเท้านะฮะกวนดีครับอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคครับเรากดโพสต์เลยฮะถือว่าเป็นแบบที่ก็โอเคนะฮะถึงแม้ว่าผมจะอ่านภาษาเวียดนามไม่ออกก็ตามจบกันไปอีกหนึ่ง map นะฮะแล้วดูสิฮะโอ้โหไม่มีคนเล่นแบบนี้เลยซึ่งถามว่า map โอเคไหม map ก็โอเคระดับหนึ่งนะฮะก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเล่นแบบนี้ด้วยตัวเองนะฮะหรือให้เพื่อนมาเล่นมาหัวร้อนด้วยกันนะฮะนี่ฮะ user ID ตามนี้ได้เลยนะฮะโอเคยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย